สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้อาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับ ก็มีสาระดีนะครับที่ อาจารย์หลายท่านก็หรือเซียนใหม่มือใหม่นะครับถามเข้ามากันเยอะเหลือเกิน นะครับว่า ทำไม นะครับถึงไม่ให้ห้อยนกนะครับใกล้กัน นะครับหรือทำไมต้องคลุมผ้านะครับ ก็คือประเด็นนี้ก็ ถ้าเป็นมือใหม่เซียนใหม่ก็อาจจะสงสัยนะครับแต่ถ้าเป็น ปรมาจารย์ด้านนกเขาโดยเฉพาะสายต่อแหละนะครับเขาจะรู้จักนะครับแล้วก็จะรู้กันดี นะครับวันนี้ก็จะมาเล่านะครับให้ มือใหม่เซียนใหม่นะครับได้ เข้าใจนะครับว่าทำไมนะครับเขาถึง นะครับไม่ให้นกต่อนั้น เห็นกันนะครับหรือว่าอยู่ใกล้กันจนเกินไปนะครับจนทำให้ นกนั้นอาจจะเสียนกได้ นะครับ ถ้าสังเกตเลยนะครับว่านะครับนกต่อเนี่ย นะครับถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ย คือ พูดง่ายๆว่านกต่อเวลามันอยู่ใกล้กันเนี่ยคือมันจะเล่นกันอยู่แล้วครับพี่น้องครับนกอ่ะนะครับนกมันจะเล่นกัน นะครับแล้วมันก็จะเกิดผลพวง นะครับตามมานะครับ หลายๆอย่างด้วยกันนะครับผมก็จะยกตัวอย่างมาสัก 4-5 ข้อ นะครับที่มันเกิดผลพวงแต่ว่าถามว่ามันจะเกิดกับนกทุกตัวไหม ก็สมมติว่าสัก5ตัวก็น่าจะเกิดสักประมาณ 3-4 ตัว นะครับถือว่า ผลวิเคราะห์นี้เยอะนะครับฉะนั้นแล้ว เซียนรุ่นเก่าที่เขาเลี้ยงนกกันเนี่ย เขาถึงไม่ค่อยอยากจะให้นกที่มันเก่งๆของเขาเนี่ยเสียไป นะครับผมก็จะสังเกตนะว่าหนึ่งเขาจะแขวนห่างๆนะครับเขาจะแขวนห่างๆกัน นะครับหรือ นะครับใช้นะครับถ้ามีพื้นที่เนาะก็ใช้ผ้า นะครับคลุมครึ่งกรงไม่ให้เห็นกัน นะครับอันนี้ แขวนติดกันก็ได้นะครับแต่ว่าต้องมีผ้ากั้น นะครับถึงจะ ดีนะครับเอาละทีนี้ครับผลพวงที่เกิดนะครับผมก็จะ ขอยกนะครับสัก มาประมาณสัก5ข้อ นะครับข้อแรกเลยนะครับผลพวงที่ เกิดขึ้นนะครับกับนกต่อแน่นอนนะครับเมื่อนกต่อนะครับเราแขวนไว้ใกล้กันนี่โดยไม่บัง นะครับมา คือใกล้กันจนเกินไปเนี่ยนะครับนกต่อต่อนกต่อเนี่ย นะครับ จะทำให้นกมันเล่นกันนานนะครับทีนี้พอนกเล่นกันนานๆแล้วมันก็จะ พูดง่ายว่ามันเหนื่อยนะครับพอเหนื่อยเสร็จ นะครับมันก็จะ ปีนกรง นะครับปีนกรงหรือว่าดันกรงหากันครับพี่น้องครับ ข้อแรกเลยนะครับสำคัญเลยนะครับคือการปีนกรง นะครับผลพวงตรงนี้ก็ จะติดไปกับนกนะครับจนเป็นนิสัย นะครับจนทำให้นกเวลาเราขึ้นต่อ นะครับก็จะเล่นแล้วก็จะปีนกรงนะครับใส่กับ นกป่า นะครับซึ่งจะทำให้นกป่านั้นตกใจ นะครับอันนี้คือผลพวงนะครับในข้อที่1นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับที่ผมได้ศึกษาแล้วก็ได้เกิดขึ้นกับตัวเองมาแล้วนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับก็คือนกจะปีนกรง นะครับมาหานกป่านะครับ ข้อที่2ก็คือพูดง่ายๆว่านะครับนกจะเล่นไม่ได้นานครับ นกจะเล่นไม่ได้นานนะครับเพราะว่า นกมันชินนะครับต่อการเล่นกันแป๊บเดียว นะครับพอเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ย นกป่าอย่าลืมว่าเวลา มันเข้าเนี่ยนะครับมันไม่ธรรมดานะครับมันต้องใช้เวลาบางตัวต้องใช้เวลา นะครับซึ่งไม่ต่างอะไรกับเมื่อเราแขวนนกอยู่ใกล้กันนะครับนกมันก็จะเล่นกันสักประมาณ ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะครับตามความเก๋าของนกนะครับมันก็จะชินทีนี้ครับเมื่อนกป่าบางทีเนี่ย นะครับเวลามัน ดึงไม่ลงง่ายๆนะครับมันก็จะเล่นไม่ได้นาน นะครับมันก็จะหยุดเล่น นะครับอันนี้คือประเด็นที่2ที่ถือว่า เป็นกันบ่อยนะครับแล้วก็เป็นกันมากนะครับสำหรับนกต่อนะครับที่บางท่านบอกว่าอาจารย์นกผมทำไมแต่ก่อนเล่นได้นานนะครับหลังๆมาเล่นไม่ค่อยได้นานก็เพราะเราแขวนนกนะครับหรือว่าการไม่คุมผ้านะครับทำให้นกเล่นกันจนนั้นพอมันเล่นกัน สักแป๊บหนึ่งมันก็จะหยุดเล่นนะครับอันนี้คือ ข้อที่2นะครับคือนกนั้นเล่นไม่ได้นานนะครับ ข้อที่3นะครับ มันก็จะเกิดผลพวงจากข้อที่2นะครับพอนกเล่นไม่ได้นานแล้ว ต่อไปนกจะไม่สนใจ นะครับนกจะไม่สนใจนกป่านะครับเมื่อเล่นกันแป๊บแล้วก็นกต่อเราหยุดใช่ไหมครับผลพวงจากข้อ2นะครับพอข้อที่3นกก็จะไม่สนใจแล้วครับทีนี้นะครับนกก็จะยืนนิ่งหรือจะเดินวนหรือจะปีนผลพวงจากข้อ1มาด้วย นะครับปีน กรงพะเนียดใส่เขาอย่างเงี้ย นะครับหรือไม่สนใจเลยนะครับไม่ขันไม่อะไรเลย นะครับสุดท้ายก็ทำให้นกป่านั้นบินออก นะครับบินออกแน่นอนนะครับอันนี้คือผลพวงข้อที่3นะครับต่อไปข้อที่4นะครับผม มันจะเป็นผลพวงมันจะคือข้อที่4คือเริ่มหนักนะครับอาการนก จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้นกวงในนะครับ เสียครับพี่น้องครับ ถ้าจะสังเกตว่านกมันจะไม่ค่อย เล่นนะครับเหมือนเดิมแล้วนะครับนกมันจะค่อยๆหยุดจะค่อยๆอะไร นะครับวงในก็ ไม่เหนียวไม่หนึบเหมือนเดิม นะครับจนทำให้นกวงในนั้นเสีย นะครับอันนี้คือสำคัญเหมือนกัน นะครับมันจะเป็นผลพวงต่อมาเรื่อยๆ นะครับคืออาการที่ ต่อเนื่องกันมานะครับพอเกิดขึ้นบ่อยขึ้นบ่อย นะครับมันก็จะทำให้วงในนกนั้นเสียนะครับเพราะว่ามันเล่นแป๊บเดียวนะครับเล่นในแป๊บเดียวพอนะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ปล่อยคารมเต็มที่ก็หยุดเล่นไปซะก่อน นะครับอันนี้ คือผลพวง ข้อที่4นะครับข้อที่5นะครับข้อสุดท้ายนะครับที่ผมได้ ทำการวิเคราะห์แล้วก็ แยกมาประมาณ5ข้อนะครับข้อสุดท้ายก็คือ มันจะเกิดข้อนี้ครับคือนกจะไม่เอานกครับ นะครับนกพวกนี้จะไม่เอานก นะแต่ถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวนะครับนกไม่ได้กลัวแต่ว่าเมื่อมันดึงไม่ลงแล้ว นะครับมันจะเกิดเป็นนิสัยจนชินนะครับจน กลายเป็นนกที่ไม่เอานก นะครับเล่นแป๊บเดียวนะครับสุดท้ายก็หยุดนะครับไม่สนใจนก นะครับแล้วก็ไม่ขันไม่อะไรต่อเลยพอเขาบินออกนะครับก็อาจจะขันบ้างพอเข้ามาก็เล่นอีกนะครับเล่นอีกถ้าดึงไม่ลงง่าย นะครับก็จะเป็นแบบนี้อีก นะครับอันนี้คือ5ข้อหลักๆนะครับถ้านกที่เราแขวนใกล้กันจนเกินไปนะครับนกเล่นกันบ่อยจนเกินไปเนี่ย นะครับจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ นะครับฉะนั้นแล้วเซียนใหม่ทุกท่านนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดท่านมีนกต่อหลายๆตัวเนี่ย นะครับ ให้ แขวนถ้ามีพื้นที่ให้แขวนห่างๆนะครับ เมตรนะครับใกล้สุดก็ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ หรือเมตรครึ่ง นะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือไกลเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับถ้าเราจะแขวนห่างเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับคือไม่ให้นกมันเล่นกันนะครับคือให้นกมันขันโยน นะครับขันโยนหากันดีกว่า นะครับดีที่สุด นะครับถ้าเกิดเราปล่อยให้เล่นกันนี่ก็อาจจะมีบ้างนะครับเวลาเราเอาลงตากแดด เอาลงตากแดดเอาวางตรงพื้นเนี่ยนะครับให้มันเล่นกันสักหน่อย นะครับให้มันได้อัดกันบ้างแต่ว่าไม่ใช่ว่าเวลาแขวนแล้วให้อัดกันทั้งวัน นะครับอันนี้จะเป็นข้อเสียผลพวง5ข้อนี้นะครับฉะนั้นแล้ว เป็นไปได้นะครับก็ต้อง ช่วยเซฟนะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้นกต่อเราเสียนะครับจนกลายเป็นนกไม่เอานก นะครับตั้งแต่ปีนกรงมาเลยนะครับก็เอาบ้างไม่เอาบ้างสุดท้ายก็ เนี่ยเกิดอาการที่แบบ ไม่เอานกนะครับฉะนั้นแล้วอาการเหล่านี้ก็คือไม่อยากให้เกิดขึ้นกับนกต่อแน่นอนนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม5ข้อนี้นะครับก็คือถ้านกเราแขวนใกล้กันจนเกินไปก็จะเกิด5ข้อหลักนี้นะครับก็ หรืออาจจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ว่า5ข้อหลักๆนะครับมันจะสังเกตได้เลยถ้าอยู่บนต้นนะครับเราจะสังเกตอาการเหล่านี้ได้ นะครับเป็นผลพวงสู่นกที่ไม่เอานก แต่ไม่ได้กลัวไม่ได้ออกนก นะครับไม่ได้เดาะนะครับแต่มันเกิดอาการแบบนี้นั่นเอง นะครับเนาะก็ถือว่า เป็นข้อในการวิเคราะห์แล้วกันนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ มาฝากพี่น้องในเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ